ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไปหาอยากหากินคือเก่าเฮา เดือนหงายพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเดือนหงายหนูมันบ่ออก เดี๋ยวบ่าวมีไปพิสูจน์ให้เบิ่งเลยครับเด้อ บางคนบอกว่าเดือนหงายหนูบ่ออกพุ้น อีเกิง <laughs> แจ้งจ่างป่างพี่น้อง เย็นนี้ เย็นนี้คันให้ปิดไฟย่างก็ได้สบายเลยบ่าวมี แต่ว่าเฮาสิมาลองตอกไอ้นี่อีก สั่นคู่มื้อ แต่ว่ามันโตบ่พอที่สั่นโว้แม่พี่น้องนี่ ตอกของเกษตรฮันเตอร์เด้อครับเด้อ ตอกของเกษตรฮันเตอร์ เป็นตอกเนื้อพี่น้อง เป็นตอกเนื้อ นี่นะครับเนาะ ตอกคู่ เอา เฮาสิเอาไว้สั่นแล้วก็ไปยามบ่วงเหมือนเดิม บักขนแดงเป็นจั่งใด สิเป็นตาถืกบ่ แล้วก็หนูเป็นตาถืกบ่ ตัวน้อยตัวใหญ่บ่าวมีบ่ตี ขอให้ถืก เข้าเบิดสอบหนึ่งแล้วพี่น้อง เข้าเบิดสอบหนึ่งแล้ว โพนยังบ่ทันมีหยังเกิดขึ้นอยู่ แต่มื้อนี้บ่าวมีสิพาไปทางหัวท่งก่อน บัดเทื่อไปพ้อหนูแล่นอยู่นำฟอนเขา ยังสิได้ ว่าง่ายสิยิงง่ายกว่า อ่ะ ไปลุยกันเลยพี่น้อง หมานบ่หมานอย่าว่ากันกับบ่าวมีหนูย่านอีสานบ้านข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนซื่นโฮแซว เสียงสนูเป็นจั่งใดพี่น้อง ม่วนบ่ ได้ยินบ่ แต่ว่าบ่าวมีอยู่ในบ้านสนูวาวแบบ อยากไปกางเต็นท์นอนอยู่ซุ้มพี่น้อง นอนอยู่ซุ้ม ดังไฟขึ้นกองดีๆ ปิ้งหนูกินเนาะพี่น้องเนาะ มาอยากเข้าตอนตี 3 ตี 4 ดีบ่าวมีก็ได้ เอาไปลุยกัน เอาไปลุยกันพี่น้องผม ไป เดี๋ยวบ่าวมีสิลองปิดไฟย่างเด้อ มันแจ้งส่ำใด <laughs> หนูมันเห็นเฮาพี่น้อง หนูมันเห็นเฮาคันแนวนี้ <laughs> เออ นี่เกิน โอ้ย คือบ่เนาะพี่น้อง ตรงปลาตาแดงเป็นจั่งใดแน่ล่ะ ตรงปลาตาแดง อุ้ย ปลาตายพี่น้อง เอา ปลาคือตาย เฮ้ย เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องผม เกิดอีหยังขึ้น เกิดอีหยังขึ้น ตกใจเด้นี่ นี่ ปลาตายเต็มเลย อยู่ข้างตรง อุ้ย ปลาตายเต็มเลยพี่น้อง พุ้น พุ้นกะแม่นพุ้น นี่กะแม่น นี่ ตายเต็มเลยพี่น้องผม ตายเต็มเลย ตายเต็มเลย เฮ้ย น้ำเสียบ่พี่น้อง อุ้ย ปลาตายเต็มกระชังเลยพี่น้อง เฮ้ย ได้จังใดนี่ ยายแดงแล้วมาเบิ่งไปหนอ ปลาคือตายวะ ปลาคือตายวะพี่น้อง สงสัยเด้นี่ เอาได้แต่เก็บความสงสัยไว้ ไปพี่น้องผม ยามบ่วงก่อน หรือเฮาสิไป พี่น้องเย็นนี่พี่น้องก็อยากได้ยินเสียงกระโพก ว่ามันเป็นจั่งใด คันสิฟังเสียงกระโพก คันสิฟังเสียงกระโพกไปทางพี่ก่อน บัดเทียฟุกได้ซันโวจักโตเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็อยากซันโวคือกันเด้ ไปลุยกัน สั่นตอกเนี่ยตัวน้อยตัวใหญ่ซัลโวเบิดมื้อนี้ เสียงนี่พี่เสียงนี่ โอ้ย ขี้ฝามาบังเช็คขวัญเนี่ยกับบ่เนาะ ใส่เสียงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ หรี่ไฟ โอเค กองข้าว กองข้าวเบิดแล้วก็นิ่งไปเลย หากินยากอยู่เด้พี่น้องหนูนี่ หากินยากครับ บ่แม่นหากินง่ายๆ เด้อ เพราะฉะนั้นสมาชิกท่านใดที่คิดว่าหาง่ายลองมาหาเบิ่ง โดยเฉพาะการเอาไปวือกะโพกยามนี้ ยามที่ข้าวเต็มไฮ่นาอยู่เนี่ย แต่ว่าก็บ่ย่อท้อดอก บ่าวมีมันสายกะโพกน่ะนะ ครับพี่น้องผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่สั่นตอกไปกว่า 30 นาที ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง หนึ่ง สอง สาม เห็นหนูอยู่สี่ตัวพี่น้อง คือเห็นสี่ตัวนี่ บ่มีโอกาสได้ยิงเลยเทิงสี่ตัว คือมันถนัดขวา พอสั่นขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวด ซ้อม มันมา แต่มันมาคู่เดียว คือคันเฮาสิยิงได้นี่ มันต้องมาง้างกระโพก แล้วก็ไปเล็งยิง ต้องหยุดสั่นตอก แล้วก็มากดอัดวิดีโอ บ่าวมีว่ามันหลายขั้นตอนเกินไป แล้วขนาดบ่าวมีว่าสิสั่นวัวเอาโลดโดยที่บ่อัดคลิปแล้วก็ไปเบิ่งตอนมันดิ้น ก็ยังบ่ทันอยู่พี่น้อง เฮ็ดวิธีใดบอกบ่าวมีเลยครับเด้อ ประสบการณ์บ่าวมีบ่มีอีหลี บ่าวมีบ่มีประสบการณ์ด้านสั่นตอก แต่ว่าถามว่าสั่นตอกเนี่ย หนูมันเข้ามาอีหลีบ่ จากประสบการณ์จริงคือเข้ามา เข้ามาแล้ว เฮาบ่ฮู้เฮาสิเฮ็ดจั่งใด นั่นล่ะ ตอนขั้นตอนหนูเข้ามานั่น อ้ายผู้ที่เบิ่งอยู่นี่ บ่ว่าสิเป็นเจ้าของตอกเกษตรฮันเตอร์ก็ดี หรือว่าอ้ายชายผู้ใดผู้อื่นผู้ที่มีความรู้บอกบ่าวมีนี่เด้อครับเด้อว่าเฮ็ดจั่งใด กุ้มใจอยู่นี่ กุ้มใจว่า หนูมาแต่บ่มีปัญญาเอามัน ตัวน้อยบ่าวมีบ่เอาดอก แต่ว่าหนูเฒ่าๆนี่บ่าวมีอยากได้อยู่ อยากสั่นโว้ยพี่น้องเบิ่งบ่ ว่างหันก็อยู่กองเขา กองเขาตัวหนึ่งมันเพิ่น มันตัวบ่ใหญ่ อยู่กองเขา คันจอบก็ได้ยิงพี่น้อง ได้สั่นโว้ ไปยามบ่วงต่อ บ่มีวิธีเอาเดี๋ยวนี้ซ้ำสั่นตอกเล่นให้หนูมาหาล่ะกะบ่มีวิธีเอามัน ซึ่งบ่าวมีเคียดแค้นอยู่เดี๋ยวนี้คือบ่มีวิธีเอามันนะพี่น้อง มันมาแต่ว่าเฮาบ่มีวิธีเอามันนะ ไป เสียเวลาไป 12 นาที แต่ว่าแลกกับประสบการณ์ที่บ่าวมีสิได้รับนี่ มันก็เดียนหงายพร้อมเนาะพุ้น โคโลอยู่พุ้น เดียนหงายบ่ทันตก ทางพุ้นแดงแล้ว เห็นบ่ ทางพุ้นแดงแล้ว บ่าวมีหากินสอดแจ้งคู่มื้อเด้อครับเด้อนี่ อีเกิง ยามบ่วงก็สิมีความหวัง มันแจ้งพี่น้อง มันก็เห็นบ่วงเนาะครับ หนูเนาะ แล้วก็บ่าวมีก็ได้หลายโตแล้วอยู่นี่ ได้ 11 โต คือมันก็ร่อยหรอลงไปเรื่อย ต้องหาทำเลใหม่ กองเขาก็เขาดีดี ก็สิเป็นหนูน้อยล่ะเข้าไปสะ แต่ว่าโตเท้าโตใดก็ต้องมีเนาะครับเนาะ อยากซัลโวเด้เดี๋ยวนี้ ก็สิปานนี้ก็ได้พี่น้อง อ่ะ ไป ยามบ่วง ย่านบ่มุมนกใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ถืกก็อย่าว่ากัน ไปหายิงนกใหญ่เอา มื้ออื่นบ่าวมีจั่งสิกู้เด้อครับเด้อ มื้ออื่นบ่าวมีจั่งสิกู้ มันก็คงจะเบิดแหละครับ ถืกดูล่ะ บ่วงบ่ผ่านเลย นี่ หมู่นี่บ่วงบ่ผ่านเลยพี่น้อง แสดงว่าเบิดเลยครับเด้อ แสดงว่าเบิดแล้ว ใส่อีก ใส่อีก อยู่ใส่อีก บ่วงกะกู้แล้วก็คือสิบ่ครบดอกพี่น้องผม เบิ่งแล้ว เนี่ย หลังนี้ผ่านๆ เด้บาด มื้ออื่นจั่งกู้เนาะครับเนาะ มื้ออื่นจั่งกู้กันทีเดียว มันผ่านอยู่ หนูน้อยเลยบุ คันบ่ไหวเฮาก็ไปหายิงนกใหญ่กัน เป็นฮอยมุนๆ อยู่นี่บ่มี มองห่างเลยมันเป็นไปได้บ่ เป็นไปได้ เป็นไปได้อยู่บ่ เฮ้ย หลังนี้ นี่แล้วบ่วงสิบ่ครบ หลังนี้ เกินฮอดหลักจังซี่ก็บ่ถืกพี่น้อง สงสัยหนูสิเบิดแล้วล่ะ สงสัยหนูสิเบิดแล้ว นี่คลองงามๆ นี่ก็บ่แล่นอีกแล้ว นี่คลองงามๆ เห็นบ่นี่ มันน่าจะแล่นแหม มันน่าจะแล่นเด้พี่น้อง นี่ นี่คลอง บ่ถืก กองเข้าก็บ่เข้า ไป จักสิได้บ่ได้ คันบ่ได้ก็ไปเอานกใหญ่พี่น้องผม แจ้งมาแล้ว ซ่างมัน คันบ่ได้ก็ไปเอานกใหญ่ มื้ออื่นกู้เนาะครับเนาะ มื้ออื่นกู้ บ่ามีหยังบ่ฮู้ได้ซ้ำไปว่าบ่วงอยู่ไสเนี่ย ไอ้นี่ กู้ก็ต้องมากู้ยามมื้อเช้า มันก็สิเบิดเป็นติ ห่างเอาแต่มันหลาย ไปพี่น้อง เสียบบ่วงไว้ไสเนี่ยวะ นี่ ฮอยหมามาข่วนครับ หมากัดแมวกัดนั่นแหล้ว ทางพุ่นแล้วก็จบเลยพี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่ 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 อยู่พี่น้อง อยู่ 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 โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ สิได้ถางเอาบ่ สิได้ถางเอาพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดดี เฮ็ดจั่งใดดีบาด ยาว เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม นั่น นั่นพี่น้อง จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมนั่น เอา กับนกใหญ่พี่น้องผม นกใหญ่เนาะครับเนาะ ฝากติดฝากตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้องผม นกกด ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอา เข้าไปเบิ่งอีก เพิ่นสิบ่เสีย นี่พี่น้อง อันนี้ครับเด้อ ต้องบู๊พี่น้องผม ต้องบู๊ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ